บรรดา ผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางสภาเกษตรแห่งชาติและเครือข่าย ที่ได้จัดในการเสวนาในเรื่องของการปฏิรูป เรื่องของชาวนา เรื่องนี้เราไม่มาเรื่องทั้งหลายนี้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดมา มันเกิดระยะเวลามาเป็นระยะเป็นปีๆมาแล้ว แต่ว่า เมื่อปัญหามันเกิดไม่ใหญ่ พวกเราก็ไม่ได้ค่อยตื่นตัวแล้วก็ไม่ได้ค่อยที่จะ วางแนวผมเองเนี่ย ได้คุยกับทางรัฐบาลมาตั้งแต่ต้น ตั้งสมัยท่านกิติรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แล้วได้แถลงนโยบายในโครงการรับจำนำผมก็แต่เพียงติงและให้ข้อเสนอว่า ในการที่ท่านเปิดในโครงการรับจำนำโครงการอย่างนี้ มันจะสร้างปัญหาให้กับพี่น้องชาวนาเราในอนาคต พี่น้องชาวนาเราเนี่ยเราเห็นด้วยฮะที่พี่น้องชาวนาเราขายข้าวแล้วจะได้สตังค์ ไม่ถูกกฎในราคาตลาด ให้พวกเราต้อง ได้ขาดทุน แต่ว่าเรามองระยะยาว ว่าพี่น้องชาวนาเราเนี่ยเราจะได้เงินตรงนี้ระยะยาวไหมผมติงท่านตลอด บอกว่าการจำนำทุกเม็ดมันเป็นอันตรายนะท่านนะ สิ่งเหล่านี้ท่านควรจะทบทวน เพราะการเปิดโครงการรับจำนำเนี่ยเราต้องการมองถึงกับพี่น้องเกษตรกรรายย่อย ครอบครัวของชาวนา สามจุดเจ็ด ล้านครัวเรือน ยี่สิบ กว่าล้านคน แล้วเสร็จมาทุกคนเนี่ย ที่ทำนาเช่าเขาประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเลี่ยงไม่ได้ฮะ ตั้งแต่ ยี่สิบ ไร่ถึง สามสิบ ไร่ สี่สิบ ไร่ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้ถ้าท่านเปิดจำนำทุกเม็ด มันก็จะมีปัญหาต่อไปในอนาคต นั่นก็คือผู้ที่ทำนารายใหญ่ ผมบอกในที่นี้เลยว่าทำนาตั้งแต่ร้อยไร่ขึ้นไป สองร้อยไร่ขึ้นไป พวกนี้ไม่ไม่จนหรอกครับ เพราะยิ่งทำสูงการต้นทุนการอะไรเนี่ยมันก็จะลดลงมาแล้วผลผลิตมันก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วคนที่ทำนามากๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นมือชาวนาอาชีพแล้วก็ ทำแบบเอาจริงเอาจัง เป็นอุตสาหกรรม ดังนั้นชาวนารายย่อยเราเนี่ยฮะหนึ่งเราเช่านาเขาแล้ว แล้วก็ต้นทุนในการผลิต ต่างๆมันก็สูงขึ้นด้วย ถามว่าขาดทุนไหม ไม่ขาดทุน แต่ถามว่ามันคุ้มทุนไหม รายรับกับรายจ่าย บอกท่านเลยเลยว่า มันขาดทุนความสมดุลระหว่างรายรับกับรายจ่าย มันไม่เท่ากัน ชาวนาเราจึงได้ยากจนถึงทุกวันนี้นะครับ เช่นทำนาไร่หนึ่งอะเรากำไรประมาณ พันห้าร้อย แต่เราใช้ระยะเวลา ห้า เดือนถึง สี่ เดือน แล้วคนในครัวเรือนเนี่ยนะครับ ที่ต้องอยู่ต้องกินต้องใช้ลูกเรียนหนังสืออีกแต่นั้นอีกเท่าไหร่ พวกนี้ไม่ได้ทำงาน ถามว่าเอาเงินที่ไหนใช้ ก็เอาเงินที่ได้จากการทำนาเนี่ยเอาไป แล้วรายจ่ายกับตรงนี้มันคุ้มไหม มันไม่คุ้มกันนะกำไรไร่ละพันห้ายังไงมันก็ไม่คุ้ม ทำนาสี่ห้าเดือน แล้วรายจ่ายต้องใช้ในบ้านครัวเรือนอีกเยอะแยะ ฉะนั้นวันนี้เหตุเกิดจากนี้บอกท่านทำไมไม่คิด ท่านก็บอกประกาศนโยบายไปแล้ว ยังไงก็ต้องทำตามนโยบาย แล้วคำว่าจำนำหมื่นห้านั่นโอเคได้ แต่ถามว่ากลไกการตลาดที่มันเข้ามาตรงนี้ที่เราพยายามดูอยู่ แล้วก็นักวิชาการทั้งหลาย นักธุรกิจทั้งหลาย ผู้ที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจเรื่องข้าวก็พยายามชี้มุมมอง พยายามให้ข้อเสนอแนะ รัฐบาลก็บอกว่าอันนี้มันเป็นการที่เป็นการเมืองที่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน ท่านมองไปอีกรูปแบบหนึ่ง ก็บอกอย่างนั้นผมก็ไม่ว่าอะไร แล้วเสร็จท่านก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆ สิ่งทั้งหลายเนี่ยมันยังไม่บอกเหตุในเมื่อต้นๆ เหมือนกับโรคมะเร็งนะฮะ มันจะบอกเหตุเมื่อระยะกลางแล้วก็ระยะปลาย พอระยะกลางมันเริ่มจะมาเราก็พยายามเตือนกัน พอถึงเตือนกันท่านก็ไม่ค่อยรับฟัง แล้วอยู่ดีๆท่านก็เคยประกาศมาอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านคงจะได้ทราบดีว่าจากราคาโครงการรับจำนำที่ หมื่นห้าพัน มาประกาศตูมทดลองดูว่าประกาศมา หมื่นสามพัน เลย จะลดเหลือ หมื่นสามพัน คำว่าจำนำทุกเม็ดก็หมดไป ท่านให้ในราคาต่อครัวเรือนที่จะต้องรับตรงนี้คือ ห้าแสน บาท เสร็จแล้วท่านประกาศตูมได้ สองสาม วันเสียงพี่น้องชาวนาเราก็ออกขานรับ ขานรับนั่นคือไม่เห็นด้วยกับการที่ท่านจะต้องมาเปลี่ยนเรือกลางน้ำ เปลี่ยนม้ากลางศึกคงไม่ใช่ คนที่เขาขายข้าวไปเนี่ยหกวันข้างหน้า เขาขายอยู่ในโครงการที่ หมื่นห้าพัน แต่คนขายหลังเจ็ดวัน ก็มาขายได้ หมื่นสามพัน นี่ฮะ ตรงนี้ฮะ เวลาท่านจะประกาศ เวลาท่านจะทำ ท่านไม่คิดหน้าคิดหลังเลย ไอ้คนที่ได้ก็ดีไป ไอ้คนที่ไม่ได้ก็เดือดร้อน เขาเลยต้องลุกออกขึ้นมาเรียกร้อง ไม่ยอมรับในโครงการราคาที่จำนำ หมื่นสามพัน แล้วรัฐบาลก็มาแก้ไขใหม่นะ จากนั้นไม่ได้ก็คือเอาที่ตัดคำว่าจำนำทุกเม็ดออกไป ให้เหลือในที่ ห้าแสน บาทต่อครัวเรือน แล้วก็เอาจำนำที่ หมื่นห้าพัน เหมือนเดิม ผมเองเนี่ยถูกรัฐมนตรีเรียกเข้าไปนั่งคุย สองสาม ครั้ง ให้ช่วยคุยกับชาวนาหน่อย ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าขืนจำนำต่อไปเนี่ย ท่านยอมรับนะฮะ รัฐบาลไม่มีเงินตอนนี้ทุนน้อย ถ้าขืนจำนำต่อไปในงวดต่อไปเนี่ย รัฐบาลไม่มีเงินจ่ายกับพี่น้องชาวนา พี่น้องชาวนาจะเดือดร้อน เสร็จมาผมก็บอกกับท่านว่า เรื่องอย่างนี้นะครับ ผมเองจะไปคุยชาวนาเนี่ยท่านคงลำบาก เพราะพี่น้องชาวนาเนี่ย ทำนากันแล้วต้นทุนมันก็สูงอยู่แล้วอยู่ดีๆท่านจะมาลดไอ้คนที่ขายล่วงหน้าไปราคาเท่านี้คนที่ขายข้างหลังราคาเท่านี้คงคุยกันยาก ท่านก็มาต่อว่าผมอีกเอ๊ะ ชาวนาไม่น่าจะคุยยาก ชาวนาไม่เห็นใจรัฐบาลเลยหรือ ตอนนี้รัฐบาลไม่มีเงินอ่ะ ถ้าขืนจำนำต่อไปเดี๋ยวชาวนาจะแย่นะ ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะ ถ้าท่านพูดอย่างนี้นะ ผมก็เลยต้องตอบโต้นิดนึงว่าที่รัฐบาลประกาศโครงการผมท้วงติงแล้วคำว่าจำนำทุกเม็ดและราคาที่ หมื่นห้าพัน ผมท้วงติงเสร็จท่านก็ไม่เคยฟังแต่ที่จำนำทุกเม็ดราคาที่ หมื่นห้าพัน จำนำมาเนี่ย ชาวนาไม่เคยไปร้องขอท่านเลย ท่านเป็นคนผู้ประกาศนโยบายแล้วให้เอง เราท้วงติงเราบอกแล้วท่านก็ไม่ฟังมาถึงจะบอกตอนนี้ชาวนาพูดยากชาวนาพูดไม่รู้เรื่องไม่เห็นใจรัฐบาลรัฐบาลต่างหากที่ไม่เห็นใจชาวนา ท่านหาผลประโยชน์อะไรผมตรงนั้นเราจะไม่พูดเพราะเราพูดกันมาเยอะแล้วเรื่องคอร์รัปชันเรื่องผลประโยชน์เราจะไม่พูดแล้วอยู่ดีๆอะไรเกิดขึ้นครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับตรงนี้นะครับคือเห็นเลยว่า ชาวนาถึงทางตันจริงๆยังไม่ทันจะสิ้นสุดโครงการเลยมันถึงทางตันแล้วก็ไม่มีเงินให้กับชาวนา แล้วก็พยายามโทษคนนู้นมั่งโทษคนนี้มั่ง ฉะนั้นวันนี้เวลาที่จะพูดเนี่ยเพียงสิบนาทีผมคงใช้เวลาเพียงนี้เดียวว่า เมื่อกี้ทานผู้ดำเนินรายการบอกว่าให้ขอลองบอกที่สั้นๆจะแก้ปัญหากับพี่น้องชาวนาอย่างไรในช่วงนี้ ผมเองได้ปรึกษากับธกส และสหภาพแรงงานธกส วันนั้นมีอยู่วันนึงนะไปที่บ้านผมประมาณสามสิบคน ผมโทรปรึกษาท่านท่านก็เลยบอกเอ้ยงั้นไปที่บ้านมาที่บ้านผมเลยดีกว่ามานั่งคุยกันคุยกันถึง สามสี่ ทุ่ม คณะกรรมการ เอ่อ ของธกส แล้วก็สหภาพธกสก็ปรึกษาหารือว่า เราจะหาวิธีช่วยเหลือชาวนาได้อย่างไร ให้ที่เขาบรรเทาความเดือดร้อนไปได้ ถ้ารอเงินรัฐบาลที่กว่าจากจะไปประทวนเนี่ยผมว่ามันไกลแสนไกล มันมองไม่เห็นฝั่ง ถ้าช่วงนี้เราจะช่วยอย่างไรขั้นแรกเราก็คิดกันว่า ธกสจะออกเงินให้ เหมือนกับเป็นเงินกู้ แต่เงินกู้มันก็มีระเบียบของธกสอย่างที่ท่านได้ยินว่านั่นคือดอกเบี้ยมันจะต้องมีอยู่ ถ้าไม่มีดอกเบี้ยก็ไม่ได้ ระเบียบมันมีอยู่ของธกส ผมบอกเราจะทำยังไง เอาให้ชาวนากู้ไปเลย แล้วดอกเบี้ยทำไง เราก็หาวิธีว่าเอ้ยถ้างั้นเรามาคุยกับรัฐบาลได้ไหม ให้รัฐบาลรับผิดชอบดอกเบี้ยของของธกส ที่ชาวนาจะต้องเสีย ที่กู้มาตรงนี้คุยไปคุยมามันก็ติดระเบียบรัฐบาลรักษาการไม่สามารถที่จะไปทำนิติกรรมในเงินกู้ตรงนั้นได้ เรื่องตอนนั้นมันก็หายไป แล้วอยู่ดีทางธกสก็ยังหาทาง ผมก็ยังประสานกัน คุยกันนะฮะระหว่างสหภาพแรงงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ในธกส ท่านก็เลยออกนโยบายอย่างที่ท่านเรียนรู้ว่า ทางนั้นเรามีเงินกู้อยู่สองประเภท เงินด่วนกับกู้ปกติ เงินด่วนนั้นพี่น้องชาวนาตอนนี้เดือดร้อนมาก ไม่สามารถที่จะมีเงินไปชดใช้ ไม่มีเงินไปใช้จ่าย ไม่มีเงินส่งให้ลูกเรียน เสร็จแล้วเราจะทำอย่างไรดี ในวงกู้เงินด่วนที่พี่น้องชาวนาไม่ได้เป็นสมาชิกธกส สามารถทำสัญญาเรื่องกู้ได้เลยนะ แล้วก็ทำสัญญากู้ในฐานะเป็นสมาชิกเข้าไปด้วย โดยเร่งด่วน แล้วจะใช้เวลาตรงนี้ก็ประมาณถึงเจ็ดวัน เรื่องนี้เสร็จในวงเงินที่ หนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาทนั้นก็มีอีกนะฮะ นั่นคือเราหลีกเลี่ยงไว้นั่นคือดอกเบี้ยร้อยละเจ็ด อันนี้จะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลย เกี่ยวกับระหว่างชาวนากับธกสเท่านั้น ผมก็เลยปรึกษาพี่น้องชาวนาหลายคนว่าถ้าอย่างนี้จะเอาไหม บางคนก็บอกว่าจะทำยังไงล่ะ ไอ้เงินปกติที่แสนหนึ่งผมก็กู้ยังค้างอยู่เลย ดอกก็ยังไม่มีส่ง แล้วกู้เที่ยวนั้นเป็นการกู้ซ้ำสองแล้ว แล้วไอ้ดอกเบี้ยปุ๋ยดอกเบี้ยยาดอกเบี้ยอะไรที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงนั้นเนี่ย ยังไม่มีเงินจะไปจ่ายเลย เท่ากับดอกเบี้ยสามต่อสี่ต่อ แล้วผมจะไหวหรือในเงินหนึ่งแสน นี่อันเป็นการที่จะเร่งบรรเทาทุกข์เร่งด่วนที่ให้ไป ถ้าบอกว่าแสนมาก็เลยคุยว่า เอาถ้าแสนมาผมจะได้จะมีเงินเหลือไหม ที่จะมาทำนาต่อไป หนึ่ง ค่าปุ๋ยค่ายาที่เอาเข้ามาเป็นเงินกู้นั้นบริษัท กู้เข้ามาสี่หมื่น ถ้าต้องไปใช้หนี้ด้วยดอกด้วยสี่หมื่นกว่าบาทแล้ว เหลือเงินอีกหกหมื่น สมมุติว่าหกหมื่น ไอ้นี่ค่าแรงที่ยังไม่เชื่อเขาอยู่ตัดเรื่องหว่านปุ๋ยหว่านยาฉีดยายังอยู่ ต้องไปใช้อีกแล้ว แล้วไอ้ค่าลูกเรียนที่จะมาข้างหน้าในวันข้างหน้า ค่าเทอมที่จะเปิดนี่เอาเงินต้องไปใช้ตรงนี้ แล้วค่ารถเกี่ยวที่ยังค้างอยู่อีกเนี่ยเป็นหมื่นๆ หกหมื่นเสร็จแล้วเหลือไปถึงสามหมื่นนะบวกลบคูณหารแล้วเหลือประมาณสามหมื่นห้าไม่เกินสี่หมื่น แล้วถามว่าลงนาทำนาจริงๆสี่หมื่นได้ไหม ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆเราเอาเงินเก่าเนี่ยไปใช้หนี้เขาค่าปุ๋ยค่ายาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็พอที่จะไปขออนุเคราะห์จากร้านปุ๋ยร้านยาว่า ช่วยหน่อยงวดนี้เอาเท่านี้ ของเก่าได้จ่ายไปสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีหรือไง เหลือตรงนี้เอาไว้ใช้จ่ายในครัวเรือนบ้างพออยู่ได้บรรเทาไป ถามว่าแล้วเงินไอ้ตรงนี้จะมีใช้หนี้ธกสเมื่อไหร่ เราก็ต้องรอเงินใบประทวน ที่กำลังรัฐบาลจะมาให้ไม่รู้จะให้เมื่อไหร่ ในเรื่องนี้เองฮะทางสภาเกษตร พร้อมด้วยทางสมาคม ก็ได้ปรึกษาหารือแล้วก็ยื่นฟ้องรัฐบาลไปแล้วฮะ ยื่นฟ้องไปแล้ว ทางสภาทนายความ แห่งประเทศไทยโดยท่านในโดยท่าน นายกสภาทนายความพร้อมด้วยคณะกรรมการทั้งหมด ตอบรับขานพร้อมที่จะช่วยพี่น้องชาวนา รับเรื่องฟ้องทั้งหมดแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดที่มีใบประทวนอยู่แล้วไปยื่นก็ต้องใช้เวลา ก็คุยกันว่าแล้วมันจะได้นานแค่ไหนเร็วแค่ไหนได้เท่าไหนท่านบอกว่าตอนนี้ถ้าปล่อยฟ้องฟ้องตามยถาตามระบบมันก็จะช้าพอดีทางท่านกำนันสุเทพ ได้ หาเงินมาให้เรายี่สิบห้าล้านเอาไปวางศาลและทางนู้นก็จะรีบดำเนินการให้ จะเร่งดำเนินการให้โดยเร่งด่วนนี่คือถ้าได้เงินก้อนนี้มาโดยเร่งด่วนก็เอาเงินก้อนนี้ที่กู้ธกสมาหนึ่งแสนที่ใครกู้ก็จะเอาเงินนี้ไปใช้หนี้แล้วเหลือจากนั้นจะใช้หนี้ อะไรก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนี่คือเรื่องอย่างนี้ฮะที่ว่าเราเรื่องเร่งด่วนที่จะทำได้แค่นี้แต่ปัญหาที่พี่น้องเนี่ยมีหนี้สินติดอยู่ตรงนั้นที่มากแล้วเนี่ย เราจะช่วยอย่างไรมันจะเป็นหนี้ซ้ำซ้อนเป็นดอกเพิ่มขึ้นไปอีกหลายๆอย่างก็เลยว่าเวลามันเพียงน้อยเท่านี้ผมก็เลยขอชี้แจงไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอขอบคุณครับ